ความผิดพลาดและผิดหวังมักจะเกิดมาจากความคิดน้อย สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสี่ ล้านเสียง ไปเลือกคนที่ทั้งชีวิตมีแต่ความผิดพลาดและผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นการบริหารครอบครัวตัวเองจนแตกแยก บริหารธุรกิจของครอบครัวจนเจ๊ง แถมตัวเองยังมีหนี้สินล้นพ้นตัว และกำลังถูกเจ้าหนี้ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารธนชาต ธนาคาร ยู โอ บี ธนาคารกสิกรไทย ฟ้องบริษัท All for Rice จำกัด รุมฟ้องทวงเงิน แปดร้อย ล้าน ไม่เว้นแม้แต่การเลือกบุคคลที่มีคดีติดตัว และเคยต้องคดีฉ้อโกงอุ้มรีดทรัพย์มาเป็นผู้สมัครสส จนต้องทำให้เสียงบประมาณในการเลือกตั้งซ่อมใหม่ แม้กระทั่งชนะการเลือกตั้งมาแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเกิดจากความคิดน้อยทั้งนั้น สสทอม พอรู้ตัวว่าชนะการเลือกตั้ง ก็ร่วมฉลองจนเมาแล้วขับ ขับรถจนเกิดอุบัติเหตุ นี้ก็มาจากความคิดน้อย สสชายผู้ทรงเกียรติ ตบหญิงคนรักในที่สาธารณะ นี้ก็เกิดมาจากความคิดน้อย สสชาย ตีสองครึ่งยังไม่หลับไม่นอน ออกไปตะลอนเที่ยวกลางคืน จนเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง รุมกระทืบคนเมาต่อหน้าชาวบ้าน นี่ก็เกิดมาจากความคิดน้อย สสหญิง นั่งไขว่ห้าง ยกขาพาดโต๊ะเล่นโทรศัพท์ นี่ก็คิดน้อย ท่านรองประธานสภาผู้ทรงเกียรติ ออกมารีวิวโฆษณาแนะนำสุราชุมชน ทั้งที่มันผิดกฎหมาย นี่ก็เกิดจากความคิดน้อย ครูโรงเรียนอนุบาลหญิงแห่งหนึ่ง เปิดเพลงให้เด็กหญิงอนุบาลเต้นถ่างขา ใส่สะโพกโยกไปโยกมา แล้วถ่ายรูปไปลงเฟซ พอถูกทัวร์ลงรุมด่า ก็ออกมาแก้ตัวว่าไม่ตั้งใจ รู้เท่าไม่ถึงการ นี่คือตัวอย่างของคนคิดน้อย แม้แต่รัฐบาลคุณประยุทธ์ ที่ปล่อยปละละเลยให้พวกสามกีบ และกลุ่มนิติราษฎร์เข้าไปมีบทบาทในโรงเรียนเพื่อครอบงำ ล้างสมองเด็กให้ตกอยู่ในความเชื่อผิดๆ ต่อต้านสถาบัน นี้ก็เกิดมาจากความคิดน้อย รวมทั้งกอรมน และความมั่นคง ช่วงที่รัฐบาลคสช.มีอำนาจรัฐาธิปัตย์อยู่ในมือ และต่อมาก็ยังได้ครองอำนาจบริหารปกครองประเทศมาอีกสี่ปี แต่พวกกลุ่มล้มเจ้าและพวกสามกีบก็โตวันโตคืน ทั้งยังแพร่หลายเข้าไปในรั้วโรงเรียน รวมทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ จนพรรคการเมืองของคนพวกนี้เลือกตั้งชนะ เป็นปัญหาให้ประชาชนหนักใจอยู่ทุกวันนี้ ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดมาจากความคิดน้อย ทำน้อย จนประชาชนผู้รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ต้องมาเหน็ดเหนื่อยกันอยู่ทุกวันนี้ สรุปรวมแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในวัยใด อาชีพไหน หากคิดน้อยแล้วทำ พูดลงไป ก็จะต้องเผชิญเจอเจอต่อความผิดพลาด ผิดหวังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังที่มีตัวอย่างให้เห็น ฉะนั้นหากไม่อยากมีชีวิตอยู่บนความผิดพลาดผิดหวัง ก็จงคิดก่อนทำ และคิดก่อนพูดให้มากๆ ชีวิตจะได้ไม่ลำบาก พุทธอิสระ